คุณนักเดินทาง หนูมีความลับจะบอก จริงๆแล้ว มอนสเตอร์ตอนกลางคืนน่ะ มีปีศาจด้วยล่ะ เบาๆหน่อยสิ ถ้าหนูบอกคุณไปแล้ว คุณห้ามบอกใครเลยนะ ในตอนที่ทุกคนหลับอยู่ พวกมันก็จะค่อยๆออกมาจากที่มืดแล้วกลายเป็นอัศวินโฟมินิสมันหลอกทุกคนละขนาดอยู่ในห้องขังน่ะ ยังได้ยินเสียงพวกมันเลยนะ เพราะแบบนั้นหนูก็เลยตูมระเบิดประตูออกมาเพื่อขับไล่สิ่งชั่วร้ายออกจากมอนสเตอร์แต่สุดท้ายจินก็มาอยู่ตรงหน้าแล้วก็พาหนูไป จริงๆแล้วก็เก่งกว่าที่คิดนะเนี่ยแปลกจังเลยนะ จริงสิ ห้ามไปบอกใครเด็ดขาดเลยนะ คือว่าเรื่องปีศาจเรื่องนี้น่ะ พี่เคียวยะเขาเล่าให้หนูฟังแค่คนเดียวน่ะ เฮ้อเคียวยะทำแบบนี้เพื่อไม่อยากให้คีหนีออกจากห้องขังสินะ <laughs> แหมสอนเด็กในกองอัศวินแบบเนี้ยไม่เกินไปหน่อยเหรอจ๊ะ?